สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 26 นะคะ 26 สิงหาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลสรุปกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ สำหรับของวันที่ 25 แอดให้เด่นที่ 2 กับ 4 ไป ผลในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจออก 754 ล่าง 25 นะคะ เด่นที่ 2 มานะคะพี่ๆจ๋า25 มาตรงๆนะคะ สำหรับในรอบพิเศษเนาะ787 นะคะ ล่าง 17 อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะไปเข้าเฉพาะตารางตัวเด่นนะคะสำหรับใน 17 ในรอบพิเศษเนาะ ในรอบปกติ 474 นะคะ เด่นที่ 4 มานะคะ ตารางตัวเด่นมาตัวที่แอดจับคู่ให้ตัวเน้นแต่มาในตัวกลับนะคะสำหรับในรอบปกติ ส่วน 16 ก็เช่นกันเน้นไป1 9161 นะคะ มาใน ตัวที่แอดเน้นนะคะ ตารางเราก็มาเช่นกันนะคะ ในรอบ VIP 401 นะคะ ล่าง 69 เนาะแอดหลุดไปเสียดายมากๆเลยพี่น้องจ๋า0110 แอดตัดออกนะ เสียดายมากเลย แต่ก็ยังโอเคนะ มาใน 3 หน่วยนะคะ ตัวที่แอดจับคู่ มา 3 หน่วยนะคะ ตามต่อแล้วกันเนาะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ แอดก็ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋า สำหรับท่านไหนอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดเผื่อหาแอดหน้าช่องไม่เจอก็ตามได้ใน ID Line นี้นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึงเนาะ ID Line นี้นะคะ ขอคนที่อยากจะเข้ากลุ่มจริงๆนะคะ คนที่ชอบเสี่ยงโชคจริงๆเด้อพี่น้องจ๋า รัฐบาลไทยก็ทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้คัดเลย เดี๋ยวลงให้กลุ่มในกลุ่มไปก่อน มาตามต่อกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่น เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจ คิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆเนาะรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะ เสียสละเวลาสัก 4-5 นาที ให้แอดด้วยเนาะถ้าเจอโฆษณาก็ฝากรับชมให้นิดนึงนะคะ ฟังจนจบ แล้วฟังจนจบเลยก็ได้นะคะพี่ๆจ๋าเป็นกำลังใจให้ต่อแอดตรงนี้ไปละกันนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปในวันนี้ให้ไปที่4 8 6 6 หรือ 9 เด้อพี่น้องจ๋า 0 2 7 เด่นสุดในตารางนะคะ แอดให้เด่นที่ 8 แล้วก็ 6 เด่นที่ 8 แล้วก็ 6 8 ให้ไปที่ 80 82 84 86 นะคะสำหรับท่านไหนไม่ชอบจับในตารางนะ 3 ตัวก็เช่นกัน ส่วนเด่นที่ 6 นะคะ แอดให้ไปที่ 62 64 65 67 นะคะ ตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ชุดกัน 30 57 นะคะ 23 20 นะคะ วันนี้มีสายเบิ้ลมาเพิ่ม วันนี้มีสายเบิ้ลมาเพิ่มด้วย สายเบิ้ลอาจจะหลายตัวหน่อยนะวันนี้นะคะสำหรับสายเบิ้ลค่อยชอบค่อยตามเด้อไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวในกลุ่มแอดไปคัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน แนวทางลุ้นได้4หน่อยนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VV ใครชอบแนวไหนหน่วยไหน ตามได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบสายวิ่งสายรูดที่แยกเป็นหน่อยๆนะคะ ในกลุ่มได้เลยแอดเน้นหน่อยให้ด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเด่นที่8เด่นที่8 82 86 64 67นะคะ 57 30แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะ ใครไม่ชอบ 6 ไม่ชอบ 9 ก็กลับหัวเองนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ